สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องครูพันธุ์ตุลากันวันนี้ครูพันธุ์ก็จะมาที่สวนเศรษฐกิจพอเพียงมาเก็บพืชผักค่ะ อันดับแรกก็เป็นบักเขียด้วยค่ะพี่น้องครูพันธุ์มากหลายซุปบักเขียเนี่ยจะเอาบักเขียไปซุปมาลูกมาเก็บช่วยกันมาค่ะนี่ค่ะ อันนี้เป็นสวนป้าจอยสวนพี่สาวด้วยค่ะ เด้อนี่ สวนพี่สาว มาเก็บช่วยกันลูกมาคนเก่งมาแล้วแพทมา สวัสดี FC ด้วยใครเข้ากล้องสวัสดี FC ด้วย สวัสดีครับ เก็บช่วยกันลูกเก็บมะเขือ เก็บอะไรช่วยกัน เนี่ยแหละคือเราไม่ต้องไปซื้อไปหาค่ะ เรามีอยู่ในสวนของเราอยู่แล้ว
ใส่ถุงแน่ค่ะ
เป็นสวนเศรษฐกิจพอเพียง
เก็บเลยมันแก้หมดแล้ว
เก็บลูกเก็บอันเหลืองๆนี่ก็กินได้นะเนี่ยเนาะ อันเหลืองๆนี่ก็เอาไป ตำส้มผัก เอาไปตำเฮ็ดส้มผักพี่น้องแซ่บ นี่ค่ะ เก็บพริกด้วยนะลูก เก็บพริกด้วยอ่ะอาปูอาปู
มะละกอ
อาปูมาถือให้ยายวุฒิหน่อยลูก
เพื่อนเอามะละกอลูกเอามะละกอใส่ด้านล่างก่อน
โอ้ประมาณ5 โล
สองลูกเด้อ
โอ้ อันไหนมันเน่าเราก็ไม่ต้องเอา ไปเก็บพริกต่อไป อาปูเรามาเก็บพริกกันดีกว่า ถือไว้ลูกถือไว้เดี๋ยวจะวุฒิเก็บพริกก่อนนะครับนี่ พี่น้องเก็บไปตำแก้ว ตำแก้วตำจุ ดีกว่าซื้อเนี่ยค่ะ พี่น้องเนี่ย ถือสองมือไหมลูกคนเก่งอาปูถือสองมือปักละ หลานสายค่ะ ลูกครูแพท นี่ค่ะ เราไม่ต้องไปซื้อเลย เราก็เก็บไปตำได้ตำเจียวตำสุ่มเมื่อแรงว่าที่ตำสุ่มบ่สั้นว่านะ ตำสุ่มคุมพันบ่ได้มาหนาค่ะ ก็ที่ได้มาเมื่อนี้ละติดภารกิจค่ะพี่น้อง ติดภารกิจบัดนี้คุมพันก็ต้องมานาทุกวันนะค่ะพี่น้องเดี๋ยวจะมาถ่ายคลิปอัปเดตให้พี่น้องเบิ้งนะค่ะเด้อ ว่าต้องมาซุมือมาถ่ายซุมือถ่ายถามซุมือ แต่ที่เป็นกิจกรรมอย่างกติวนไปเวียนมาอยู่นี่แหละค่ะ ให้พี่น้องได้เบิ้งเพราะว่าสองมือนั่นคุมพันบ่ได้มาคุมพันก็ถ่ายแต่อัปเดตแต่น้องแมวแล้วค่ะ เพราะว่าบ่ได้ออกจากบ้านเลย ติดงานอยู่บ้าน มื่อนี้ก็ได้มาถ่ายแล้วค่ะไปเก็บมะละกอยัง
เอาสองลูกพอเหรอ
ไม่พอหรอกคนเยอะแยะเอาเยอะๆลูก
เดี๋ยวเอาผัก
เออ ผักตั้งโอกับบ่ได้ซื้อเด้ค่ะเนี่ยเก็บจากสวนเขาเองเลย นี่ค่ะ เอามาใส่ลูกมา ไป เก็บใส่ลูกละเก็บจับสองมือยูทบอกว่าให้จับสองมือครับอ่ะ สองมือ ไปทางโน้นมะละกอเด็ดได้ยัง เอาปะกออีกจากหน่วยก่อน คนหลาย หลายคนบ้านโคมหันนะ ตำส้มมะกอนี่ ต้องใส่หน่วยใหญ่ๆ ย่านมันโดนยางเลยค่ะพี่น้องนี่ อ่ะ กี่ลูกเอาอีกไหม เอาอีกลูกหนึ่งเนาะ มะกอต้นนี้ก็อ่อนดีดีค่ะพี่น้อง หน่วยใหญ่เขาก็เอาไว้ค่ะ ให้มันแก่เอาลูกอ่ะ นี่ค่ะพอแล้วค่ะ มะละกอไป ชูเลยค่ะ สวยงามมากพอหรือยังคะ จ้า โอเคจ้า พรุ่งนี้ค่อยไป วันนี้ก็ อันนี้ประทันได้รถด้วยนะเดี๋ยวไปจ่ายมารถนะคะไปเรากลับบ้านกันเถอะทางงานอะไรนี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้องมาแพทย์นะ มาดูค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวยมาก
เดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ลูกหลานค่ะ ไปลูกไปไป
เอาใส่